นะครับอย่างในข้อที่เจ็ดนะครับนะตัวถังอันนี้นะครับนะพื้นที่หน้าตัดมันสม่ำเสมอนะครับถังมันเป็นรูปวงรีครับ พื้นที่หน้าตัดมันสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ มาดูวงรีเทียบกับวงกลมนะครับนะ วงกลมมีจุดศูนย์กลางวงรีก็มีนะครับวงรีก็มีจุดศูนย์กลางด้วย นี่รัศมี รัศมี รัศมีรัศมี เด็กๆคุ้นเคยกับวงกลมนะครับคุ้นเคยกับวงกลม ทีนี้ถ้าเจ้าวงรีครับถ้าเจ้าวงรีนะครับ เส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็อ่ะ อย่างนี้กัน ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจุดยอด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  มันมีจุดยอดอยู่สี่จุดเนี้ยครับ นะ ถ้าเราลากเส้นเชื่อมจุดยอดคู่นี้ นะ กับเราลากเส้นเชื่อมจุดยอดคู่นี้ เราจะได้ว่า เส้นเชื่อมเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ยาวกว่าใช่ไหมครับ นะ เส้นเส้นนี้ครับเขาเรียกว่าแกนยาวหรือว่าแกนเอก แกนยาวหรือว่าแกนเอก นะครับ อันนี้เรียกว่าแกนสั้นหรือว่าแกนโท ถ้าเปรียบเทียบกับในวงกลมเนาะ ก็เหมือนกับว่าตรงนี้คือแกนเอก แล้วตรงนี้คือแกนโทแต่ว่า ยาวเท่ากันแกนเอกแกนโทมันยาวเท่ากันในวงกลม นะครับ ถ้าในวงรีแกนเอกก็จะยาวกว่าแกนโทนะครับ ไอ้เจ้าระยะ A เล็กตัวนี้เราเรียกว่าครึ่งแกนเอกระยะครึ่งแกนเอก นะ ถ้าจากนี่ไปถึงนี่เลยมันก็จะยาวเป็น สอง เอ อันนี้คือความยาวแกนเอก นะครับ นะหรือว่าความยาวของแกนยาวนั่นเองความยาวแกนยาวจะเป็น สอง เอ นะดังนั้นถ้าครึ่งเดียวของมันก็เหลือ A นะครับจากจุดศูนย์กลางไปถึงจุดยอดตรงนี้ ก็จะเป็น A จึงเรียกมันว่าระยะครึ่งแกนยาว เรียกว่าระยะครึ่งแกนยาว นะทำนองเดียวกันครับ เส้นนี้ คือแกนสั้นดังนั้นระยะจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือ ความยาวของแกนสั้น นะครับ ก็คือ สอง บี นะครับดังนั้นถ้าเอาแค่นี้จากจุดศูนย์กลางไปถึงจุดยอดจุดนี้ ก็จะยาวแค่ หนึ่ง บี นะครับนะหรือว่าระยะครึ่งแกนสั้น นะหรือระยะครึ่งแกนโทนะครับแกนสั้นก็แกนโทนะ โอเคงงเรื่องแกนยาวแกนสั้นแกนเอกแกนโทอะไรไหมครับ ไม่งงเนาะลองนึกดูครับถ้าเป็นสูตรพื้นที่วงกลมนะครับ เราใช้ พาย r กำลังสองซึ่งมันก็มาจาก พายคูณ r คูณ r มันมาจาก พายคูณด้วย r ตัวนี้กับ r ตัวนี้ครับ ที่ตั้งฉากกันเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดังนั้น ตัวพื้นที่ของ วงรีนะครับตัวพื้นที่ของวงรีนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลยครับ พาย คูณด้วยเส้นนี้คูณด้วยเส้นนี้ครับ พายคูณด้วย a คูณด้วย b เนี่ยคล้ายๆกับวงกลมเมื่อกี้ครับพายคูณด้วย r คูณด้วย r เออ หลักการเดียวกันเลยครับ โอเคคิดว่าคงพอจะจำตัวสูตรนี้ได้แล้วนะครับวรพัฒน์คิตตี้งงๆอะไรไหมครับ
ไม่งงค่ะ
ไม่ครับ
โอเคครับ พื้นที่หน้าตัดมันสม่ำเสมอนะครับ ข้างบนหรือข้างล่างก็ตามนะ อันเนี้ยมันจะใส่ใส่ สมมติว่ามันเป็นถังขยะเนาะสมมติเล่นๆว่าเป็นถังขยะ มันจะใส่ขยะได้ มันต้องมีพื้นข้างล่างถูกไหมครับ แต่ฝาบนแต่ด้านบนมันต้องไม่มีเพื่อให้เราโยนขยะลงไปได้ โอเค อันนี้ก็คือ สอง เอ เนี่ยก็คือเส้นนี้ สอง เอ นี่คือ สอง บี แล้วก็อยู่นี่ครับ สอง บี ครับ แกนสั้นแกนยาวที่เราคุยกันไปเมื่อกี้เนาะ โอเค แล้ว จากจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง เนี่ยตรงนี้ครับคือความสูงครับ เขาบอกว่าความสูงของถังใบนี้สิบสองเซน โอเค ให้หาปริมาตรของถัง ให้หาปริมาตรของถังถังใบนี้นะครับ ปริมาตรก็จะคิดจากตัวพื้นที่ฐาน ตัวพื้นที่ฐาน คูณกับความสูง นะ ภาพที่เห็นตรงนี้ ก็มาจากฐานตรงนี้ พื้นที่ฐานก็พายคูณ a คูณ b นะครับ a คือครึ่งแกนสั้นก็คือสิบขอโทษ a คือครึ่งแกนยาวก็คือสิบ b คือครึ่งแกนสั้นก็คือเจ็ด เสร็จแล้วก็ไปคูณความสูง h ความสูง h ก็คือสิบสอง ก็จะได้ตัวปริมาตรแล้ว นะครับ แทนที่พายด้วยยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ดตัดเจ็ดไป ของเลขพวกนี้คูณกันนะครับ ก็ได้สองพันหกร้อยสี่สิบลูกบาศก์เซน อันนี้ก็เป็นปริมาตรนะครับ โอเคนะถ้าไปเจอเจอโจทย์ที่เป็น วงรีนะ ที่พื้นที่พื้นที่หน้าตัดเป็นวงรีก็ วิธีนี้นะครับ มันไม่ได้มีอะไรยากแค่ว่าเราไม่รู้สูตร พื้นที่ของมันแค่นั้นเอง